ขอดูตัวหน่อยค่ะ
ขอดูตัวละจ้ะ อ่านะ
วิสวยนะน่ะอุ้ย
มันดิ้นมันดิ้นมันดิ้น
<laughs>
มันดิ้นมันดิ้นมันดิ้น
สวยจ้าสิบอะ
สิบบาทครับสิบบาท ตัวละสิบบาทเลย มันดิ้นมันดิ้น ตาใสๆมึงตา
อืม อืม
ทองขาว หนังกรอบ
สวยสวย โหละเขาเรียกไง <laughs> เขาเรียกไง
หมึกกล้วยหมึกกล้วย
หมึกโกยเนี่ยจ้าโอ้ยงามงาม
มึงปากเคยเห็นปลาหมึกอ่ะเนี่ยปากปลาหมึก เงาพี่น้องครับปากเคยเห็นว่าปากปลาหมึกครับผมปากปลาหมึก
<laughs> โอ้ย